ยินดีต้อนรับทุกคน สู่คลิป แรงนรกนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่รู้ว่าตอนนี้ จะเจออะไรบ้างเนี่ย นาคอส สลิมน่าจะ ไหวอยู่มะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ระวังสิ่งที่ต้องระวังก็คืออเลเตอร์กับนาคอสเลยเนี่ยต้องยืนหลังจัดๆเลยยืนหน้านี่ตายแต่ปกติผมชอบยืนหน้านะยังห้าวดิ จะเรียกว่าโง่ก็ได้
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เฮ้ยสลิม เทลยิงไกลกว่าเว้ยสลิม ขอทีนึงได้ไหม
รับไปซะ
ขอให้ขอหลายทีแล้วไม่เอาสักทีเดียวเอ้ยสลิมใจเย็น
Blood.
อืม อืมอืม อืมใครจะตายอ้าวชิบหาย
จงส่องสว่าง
เฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ว่าแล้วว่าแล้ว เอ้ยขอได้ไหมล่ะ ตอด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  เอ้ยแล้วซับไปไหนวะ ซับไปไหนซับทิ้งเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปไหนไปไหนไม่ให้ไป
ไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ นั่นแน่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นั่นแน่นั่นแน่เพื่อนมา
An ally has been defeated.
มาดิครับ ไม่ได้หรอ คิดว่า
An enemy has been defeated.
อ้าวได้ด้วย
จงสูญสลาย
โอ้โหไม่โดน เลย
Dragon and Slayer
โดนแค่ skill สอง
appeared.
ตอดตอดตอด
Slayer has been defeated.
เอ้ยเอา dark ไปแล้วอ่ะ เอา dark ไปแล้วอ่ะเรียกมังกรเร็ว dark ต้นเกมไม่สำคัญเท่าไหร่มังกรเนี่ยของจริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดีร้ายเยอะ
ดึงออกมาดึงออกมา
An enemy has been defeated.
Dragon has been
เฮ้ย อาคอสมา
แท้จริงในสงคราม
เฮ้ยดูแลผมก่อน
จะไปไหนงั้นเหรอ
โอ้ไม่โดน
ถอยก่อน
ใช่ใช่ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ไง นี่ไง
You have defeated an enemy.
นี่ไง เลเตอร์มา
นี่คือลูกศรของฉัน
ยังอยู่ครับ
An enemy has been defeated.
เอาอยู่ยังเอาอยู่ ขอได้ไหมคีบอ่ะเอ้ยแหมจะรัดเหรอจะรัดเหรอ ไฟไปแล้ว
จงส่องสว่าง
เพื่อน เดี๋ยวค่อยได้ไหมเคลียร์คีปเสร็จค่อยบวกได้ไหม
An ally has been defeated.
โดนไหมวะ
An ally has been defeated.
ฉันเห็นและรับรู้
ไปไหนแล้วโอ้ลิม นึกว่าจะแน่ บ้านแตกไปซะ
ป้อมเลนกลาง ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ฉันจะส่องแสงไว้ในความ
ช่วยหน่อยครับวิกเตอร์ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
Dragon has been defeated.
ฉัน
สวย
ทำลายหัวใจที่มืด
เปิดป่าเปิดป่าหน่อยเปิดป่าหน่อยกำลังรวยกำลังรวยขอรวยหน่อยขอรวยหน่อย
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
จงสูญสลาย
จงศูนย์สลาย
ทะลุทะลวง
โอ้ย โอ้โหไม่ไหว
An ally has been defeated.
ถอยก่อนละกัน เกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าเข้าไปนี่น่าจะโดนลุมโถมเลย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ถอย สุดยอด
ไหวอยู่
An ally has been defeated. Triple kill!
เดี๋ยวเดี๋ยว
You have been defeated.
เข้ามาลึกเกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันเห็นและรับรู้
Your tower has been destroyed.
ทะลุทะลวง
An ally has been defeated.
ไม่ไหววะ ยิงใครไม่เข้าเลยนี้
จงส่องสว่าง
โหสวยเลยโดนล้วง
Enemy onslaught. Shut down. An enemy has been defeated.
เออ คิวเลนเก็ บหน่อย คิวเลนไหวไหมตาย
Shut down. Your tower has been destroyed.
ไหวไหว
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดจงสูญสลาย
ไหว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 
An enemy has been defeated.
บอกแล้วไหว
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
นาคอสมา
An ally has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่นี่นี่มาเลยสลิม
You have defeated an enemy.
ถอย
An enemy has been defeated.
อ๋อ เดินติดละ ดูดิยิงโอ้โหโคตรแข็ง
ถอย
นี่ไง
You have defeated an
นี่ไง
ระวัง Abyssal Dragon ระวัง
enemy.
Abyssal Dragon ให้ที
กลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เฮ้ยวับซีซั่นนี้สวยจัด
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดจงสูญสลาย
ตายตายซะตายซะตาย
An ally has been defeated.
ซะ เออตายซะ
Ultimate. An enemy has been defeated.
ตายซะ เดี๋ยวอย่างนี้กูตายแน่ อย่าไปเดินตรงนั้นเดี๋ยวมันอยู่ในพุ่มมาตายเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอ้าเปิดเช็ค
An ally has been defeated.
ใครตายวะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Enemy double kill.
เอ
Shut down.
อ มาเลย
An ally has been defeated.
เออมา
Double kill. An ally has been defeated.
เดี๋ยว ไม่รอด
Enemy double kill.
โอ้ย ไม่รอดจริงๆ พอดีกว่า แรงนรก
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.